ไซโลเลยครับพี่ๆนะนะ นี่นะครับ หูในน้ำดูเล็กๆเอง <laughs> ใหญ่มากเลยครับพี่นะนะ สวัสดีครับพี่ๆนะนะเซียนปลาและ เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ผมพาเลาะเหมือนเดิมครับไม่ได้เลาะหรอกผมว่าผมจะพาไปเฝ้าปลานิลนะครับ ปลานิลอ่างที่ผมยิง อี พี ที่แล้วนะครับ นานๆจะได้เจอปลานิลล่องครับหมูเจอเยอะมากเลยเดี๋ยววันนี้ก็ จะลองไปดูอีกครับว่าจะเจอหรือเปล่าเนาะ เพราะว่า น้ำมันลดเนาะนี่ครับวันนี้ก็ลมแรงด้วยนะครับดูครับเป็นคลื่นเลยนะ วันนี้ลมแรงมากๆเลยครับ ไม่รู้จะมองตัวปลาเจอหรือเปล่าเนาะ ดูครับเห็นระดับไหมครับมันลดลงไปเป็นเมตรเลยนะ เดี๋ยวมาลุ้นมาติดตามรับชมด้วยกันนะครับว่าผมจะหมานหรือเปล่าเนาะวันนี้ ก่อนจะก่อนจะถึงหมายปลานิลก็ นี่แหละครับหาเลาะดูปลาช่อนไปก่อนนะครับเพื่อจะเจอสักแต้มสองแต้มนะ ตุนไว้ก่อนนะเพื่อ มันจะได้ไม่แห้วนะ <laughs> นี่ครับมาดูอ่างนี้ดูปลากายนะ วันนี้ก็เอายะเอายกยิงมาครับวันนี้ เนี่ยเห็นปลากายมันขึ้นเยอะมากเลยครับ เขาไม่ห่วงนะพอบอก จะลองเฝ้าดูว่ามันจะได้ยิงผมแต่มันขึ้นในกลางๆนะ อ่างปลานิลก็ปลากายเยอะเหมือนกันครับ แต่ว่ามันอยู่ห้าหกสิบเมตรอะผมยิงไม่ถึง <laughs> ไปไปติดตามรับชมด้วยกันครับว่าจะเจอหรือเปล่านะจะมาหรือเปล่านะวันนี้เนาะ ลมแรงมากครับ มองไม่เห็นตัวปลาเลยนะ ปลากระดีนะมันขึ้นเต็มเลย แต่ไม่เห็นปลาใหญ่ครับเพราะลมมันแรง ไปนู่นแล้วครับ ช่อน ใช่ปลาไหม เหมือนปลานะ เฮ้ยโดนโดน ปลาครับ พี่พี่นะ โดนแล้วช่อน ช่อนใหญ่นะ ใสสวยอยู่ครับ นึกว่าไม่ใช่ปลาครับเมื่อกี้ อื้อ ไปแล้วนะ จะขาดไหมนี่ มามามาอุ้ยใสสวยครับใสสวย อุ้ย มามา ผมนึกว่าไม่ใช่ปลาช่อนนะเมื่อกี้ผมขี่เลยไปแล้วนะครับเมื่อกี้นะ จนต้องถอยรถกลับมาดูครับ ไม่รู้เล็กหรือใหญ่ครับ เห็นแค่เงาๆนะ ผมว่าน่าจะไซส์สวยครับตึงมือมากเลย เนี่ย มันหันหน้ามานะครับ อู้ยไซส์สวยครับไซส์สวย อุ้ยขาดไหม หลุดแล้วหลุดแล้ว ไม่รู้เล็กหรือใหญ่ครับ วันนี้ลมแรงนะครับหาตัวปลายากมาก โอ้ใสสวยครับใสสวย มามา อืมไม่เล็กครับ ใสโอเคเลยครับพี่ๆนะนะ มันหันหน้าให้นะ นี่ มามามา โอเคไซโลเลยครับ นี่ครับ ดูครับเขียวปีเลย ไอช่อนอะ เต็มแรก นัดแรกด้วยนะ ลืมเอาที่ใส่มาครับ ลืมเอามาอะไรมาใส่ปลาด้วย โอ้โหดูครับ ใส่สวยครับใส่สวยใส่โลเลย นะครับพี่ๆนะนัดแรกวันนี้ ในวันที่ลมแรงๆด้วยนะครับวันนี้หาตัวยากมากเลยมันเป็นคลื่นนะมันมองไม่ค่อยชัดครับวันนี้ แต้มแรกนะครับไซโลเลยครับพี่ๆนะนะ นี่นะครับ ใสสวยเลยครับ ลืมเอาอะไรมาใส่ด้วยนะครับวันนี้ <laughs> ลืมเอาถุงมาใส่ครับ อุ้ยมันหันหน้านะเมื่อกี้ผมก็นึกว่าไม่ใช่ปลามันเห็นเงาเป็นแค่เงาเงานะครับมันเป็นแค่เงา ผมก็เลยถอยรถกลับมาดูโอ้ใช่ปลา ซัดเลยครับนัดแรก <laughs> ไปลุยกันต่อครับ วันนี้มองไม่เห็นปลานิลลอยแล้วครับวันนี้ ว่าน้ำมันเป็นคลื่นครับลมแรงมากเลยครับดูครับนี่ ในกล้องอาจจะดูเหมือนไม่แรงครับแต่ว่า ในอันนี้ ลมแรงมาก แทบจะมองปลาไม่เห็นเลยครับปลานิลนี่แทบจะไม่เห็นเลยครับ นู่นครับได้ยินเสียงพรานเบงเรียกครับพรานเบงอยู่ฝั่งนู้นครับ เดี๋ยวเดี๋ยว พรานเบงบอกว่าเจอปลานิลครับมันตะโกนเรียกครับอยู่ตรงปั๊ม ไปเดี๋ยวเราไปดูพรานเบงกันครับ พรานเบงเรียกแล้วเขาว่าเจอปลานิลนะ ไปเดี๋ยวไปดูพรานเบงกันครับ ยิงเมื่อกี้นี่นะ
เออ
อุ้ยไปไปเบิ่งแต่ฟังนั่นมันบ่เห็น
ปลาทับทิมตัวหนึ่งอยู่ล่างๆจากสอง
เออนี่แหละปลาทับทิมใหญ่นี่แหละที่ที่ยิงบ่ค่อยถึกนะแถวนั้น อุ้ยมาดูพันแบงครับนี่จัดปลานิลแล้ว โอ้ ใส่ใส่เกือบโลครับพี่ๆนะ พันแบงมาจัดปลานิลแล้ว โอ้โหผมยังไม่เห็นปลานิลนะครับวันนี้ เออใสสวยครับ ไปใส่เราปลาปะนี้ คอยมายืนเทือนนึงเลยได้ฟังนี่นี่
มันวนออกมานี่
บอก
วนออกไป
ว่าอยู่ปลามันฟังนั่นมันบ่เห็นนะมันใส่ตะข่ายนะ
นี่คือกัน
บ่ แต่มันมองนี่มันลึกเด้มันมาพวกมองนี่นี่
เสียดายปลา
<laughs> โดนไหม ไม่โดนครับ ไม่โดนนะตัวนี้ไม่น่าจะโดน โอ้ยเมื่อกี้ผมนึกว่าไม่โดนนะครับ โดนครับแต่ว่ามันโดนเฉียดเฉียดนะ โดนเฉียดหลังครับขาดเลย ผมก็ปิดกล้องไว้เลยผมนึกว่าไม่โดนจริงๆ พอดึงขึ้นมามันพันต้นใบบัวครับขาดเลยครับเมื่อกี้ โอ้ย ขาดซะแล้ว ปลาช่อนไซส์สวยเลยนะเมื่อกี้น่าจะครึ่งโลได้นะเมื่อกี้ อดอดเลยครับ กระสูบครับเมื่อกี้ เห็นตัวมันใหญ่นะว่าจะไม่ยิงแล้ว ตัวมันใหญ่ ก็ไม่โดนเหมือนเดิมครับ <laughs> ไซส์สวยอยู่นะเมื่อกี้ ปลาช่อน <laughs> รอปลานิลไม่ขึ้นยิงปลาช่อนเลย ขึ้นมามองหน้า มามา ลมก็แรงด้วยนะครับวันนี้ โอ้ยรอปลานิลปลานิลไม่ไม่ขึ้นเลยครับ ช่อนก็ ชอบขึ้นมามองหน้านะอืมสวยๆอยู่ กับโลอยู่ครับตัวนี้ <coughs> กับโลอีกแล้ว มา สวยๆสวยๆ แต้มที่สองแล้ว อือหือนึกว่าเล็กโอ้โหสวยๆเลยครับ ใส่โลเกือบโลเลย หืม โอ้ในน้ำดูเล็กๆเอง <laughs> ใหญ่มากเลยครับพี่นะนะ อ้วนด้วยนะ โอ้โหแต้มที่สอง ไป มาสองแต้มสวยๆครับนี่พี่ๆนะนะ ใส่โลครับเกือบโล อ้วนๆเลยนะ ไปลุยกันต่อครับ จะมาดีหรือเปล่าเนาะ มา เฝ้าดูกันต่อครับ เฝ้าปลานิลแต่ไม่เจอปลานิลเลยนะวันนี้ ได้ปลาช่อนมาสองแต้มครับ ไซส์สวยๆนะ ไซส์เกือบโลอยู่ ไป ลุ้นกันต่อครับดูครับลมแรงมากเลยนะ วันนี้ เรียบร้อย <laughs> รอปลานิลก็ปลาช่อนขึ้นอีกแล้วครับ โอ้ยขึ้นอยู่ตรงหน้าเลย <laughs> ลอยเน่งๆเลยครับ ขาที่ครับ น่าจะโดนจุดสำคัญนะ เต็มหัว ไม่ดิ้นเลยครับ ไม่ดิ้น โอ้ยปลาช่อน ไม่เจอปลานิลเลยครับวันนี้ เต็มหัวเลยนะไซส์สวยเลย ผ่านแบงค์ได้ตัวหนึ่งก็หาย เจอเป็นฝูงครับ วันนี้ก็ลมแรงด้วยครับมองตัวปลายาก มาอีกหนึ่งแต้มครับปลาช่อน ตั้งใจจะมาเฝ้าปลานิลครับแต่ว่า ปลาช่อนมันขึ้นเนาะอดใจไม่ได้ ใส่สวยอีกแล้วเต็มหัวเลยครับ โอ้ในน้ำดูเล็กๆเองนะ ไป กันต่อครับ มา จะเจอปลานิลอีกหรือเปล่านะครับวันนี้วันนี้ ยืนเฝ้าปลานิลก็ได้ยิงแต่ปลาช่อนครับวันนี้ ผิดคาดเลย ผิดคิว มามาซุ่มดูกันต่อจะเจอหรือเปล่านะครับ พันแบงค์ถูกแล้วครับ โอ้ยขึ้นมายังไม่ได้ยิงเลยพันแบงค์ได้ยิงแล้ว ว้าโตสวยอยู่ อู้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 แหงดีเลย ว้าใหญ่อยู่วะ ว้าแต้มที่สองแล้ว เฮ้ยยังไม่เห็นเลย <laughs> นี่ มาตัวเดียวบ่ โอ้ย มาครับพี่ๆนะนะวันนี้ผมก็พาเลาะยิงพอแล้ว วันนี้ตั้งใจจะไปซุ่มปลานิลนะครับไม่เจอปลานิลเลยครับ <laughs> โอ้โหยืนซุ่มปลานิลปลาช่อนขึ้นมาต่อหน้าอีกครับมันอดใจไม่ได้มันก็เลยต้องยิงที่จริงผมว่าผมจะไม่ยิงปลานิลนะครับมันเอ้ยจะไม่ยิงปลาช่อนนะครับวันนี้ แต่ทำไงได้มันขึ้นมาอดใจไม่ได้ครับก็ไซส์ก็เจ็ดแปดขีดได้ครับ ไซส์เลยครึ่งโลอยู่นะครับสามตัว วันนี้มาก็ได้พันแบงค์ครับพันแบงค์มาทีหลังผมก็ได้ไปสองแต้มนะ ไปขึ้นอยู่กับพันแบงค์อีกพันแบงค์ก็ยิงอยู่ต่อหน้าผมก็ยังไม่เห็นปลานิลเลยครับ <laughs> โอ้ยเนี่ยมาสรุปผลงานกันครับพี่ๆนะนะมา นี่นะ งานวันนี้ครับ นี่ครับ ไซส์ก็ เจ็ดแปดขีดครับครึ่งโลเอ้ย ตัวนี้น่าจะครึ่งโลครับตัวนี้ตัวนี้ก็ไซส์โลครับแล้วก็ตัวนี้ก็แปดขีดนะ นี่ครับ วันนี้ผลงานก็ได้สามแต้มครับ ปลาช่อนนะที่จริงผมไม่อยากยิงหรอกเพราะว่าตั้งใจจะมาเฝ้าปลานิล แต่ทำไม่ได้ครับเจอแล้วก็ต้องเอาครับ เดี๋ยวมันจะแห้วนะเพราะว่าปลานิลไม่เห็นเลยนะไม่เห็นสักตัวเลยครับวันนี้เห็นแต่ของพรานแบงค์นะครับที่ยิงได้ ไม่เป็นไรครับโอกาสหน้ายังมีไปแก้มือใหม่ครับ วันนี้ก็ได้สามแต้มก็ถือว่าหมานอยู่ครับ โอเคครับพี่ๆนะนะวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พรานป่าหน้าใหม่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ